ลึกไหมอ่ะ
ไปมาครับ โอเคครับมาถึงแล้วก็ใช้ให้คุ้ม
เออ เอาให้สุด วันนี้วันแรกนะ
ใช้ให้คุ้ม ต้องรีบใช้ก่อนนะตอนที่ยังยังมีแรง
เออ ตอนนี้กำลังร้อนวิชาห้าวห้าว ยังไง มา
โอเค
สารพัดเลยอะไรเนี่ย
แต่ตรงนู้นต่อ
ตัวมาตัวมา ซูมด้วยซูมด้วย เราทำงานเราต้องสร้างภาพก่อน ทะลุเลยไหม
หืม
เอาทะลุเลยไหม
หืม
ช่างแล้วมาถึงก็ลงมือเลย
คาดว่าจะโดนอะไรบางอย่าง
เสียงมาแต่ใส่วะ
อ่ะก่อกวนการสร้าง
อ้าว โว้ยลอยมาแต่บ่เหิง
เอาก็มานี่แหละ มาเบิ้งนี่แหละ
บ่แม่นครัวเด้อครับอยู่นี่น่ะ
ก่อกวนการสร้าง ก่อกวนการสร้างนี่คือทำอะไรคะนี่ติดอะไร
จะมาให้หยัง จะจะมาซอย
ไปไหนต่อยากคราวนี้
ฮะ
ไปไหนต่อ
ก็มานี่แหละ
มาซอย
มาเบิ้งนี่แหละมาถ่ายแปดนาทีนี่แหละ
สบายเลย
มาซอยป่ะ
เอาเบิ้งแปดนาที
เมื่อเช้าก็ล้างจานให้นะเนี่ย
ไปเอ้นั่นนะ
อ่านี่แหละนี่แหละมาแบบลูกใหม่เลย
นั่นนั่นน่ะ
ขึ้นไปเปิดตู้เชื่อมมานะ
ไอ้ยา
ฮะ
กับลวดเชื่อม
ของถนัดเขาเลย
ใช่
มาฮอดมาฮอดใส่เบิดแหละ
โอ
ผู้ใด้ผู้ใดผ่านหน้าผู้ใดใส่เบิดเด้
ย อย่าให้อย่าอย่าให้สวทำเลยถ้าสวทำแก๊งอะไรนะแก๊ง
แม่นบ่ เอฟ ซี เอาก็แค่ไปเปิดสวิตช์
อะไรนะก่อกวนการสร้างจะตกงาน
ไปเปิดตู้ซื่อๆไหม
เปิดตู้อยู่ใส่
ตู้อยู่เทิงเรือนนี่ตู้เชื่อมไหม
โอ้ขึ้นไปหั่นก็บ่ได้ ปวดหัวโคย
นั่น
นั่นแน่
โอ้
หยาบคาย
ปวดเข่าปวดเข่าปวดหัวเข่า
จั่งซี้ล่ะ เวลานั้นก็เว้าไป
ปวดเข่า
ปวดนั่นปวดนี่
อ่ะกระปวดแล้วเน่าเท่าแล้ว
พี่มึงเสียเข้าไปนะ
โอ้อันนี้เอามาใส่เมื่อวานนี่บอกอันนี้นะบอก
บ่แล้ว
ใส่เมื่อเหรอแต่กี้มันไม่มีนะ
เพิ่นใส่หลายมื้อแล้ว
แมนบอก ถามก่อกวนการสร้างเพราะว่าก่อกวนการสร้าง
เอา เอาไงต่อย่า ลุงไม่อยู่แล้วอ่าย่าตัดสินใจได้แล้ว
วันนี้เหรอ
ครับผม อย่าบอกว่าหยุดงานเลยนะ
โอ้ยอย่าหยุดเถอะลูกเอ้ยอยากเอาเอาสองแสบออกมาเต็มทีแล้ว
พักผ่อน ฮันแน่
งาน งานนี่ก็ยังบ่ได้แล้วเดะ
ฮะงานหยัง
งานนี้ยังบ่ได้แล้วอยู่
งานหยัง
มีงานใหม่เพิ่มมาอีกแล้ว
มาไหมงานหยังมาอีกก่อกวนการสร้าง
ออกแบบออกแบบ
ออกแบบหยัง
บ่ล่ะก็ท่า
ออกแบบงาน
ปลูกปลูกต้นไม้ใช่ไหม
ท่า เอฟ ซี มันกลับก่อนค่อยไปเฮ็ด
บ่ เพราะว่าต้นเม็ดมะเม็ดดอกไม้ก็สั่งมาแล้ว
อืม
ลุงบอกว่าจะทำโรงเพาะ ไม่อ่าให้ลุงพันธุ์มาลุงพันธุ์ก็ยังไม่มา
เออ
อืม
บุคคลที่สามก็มา <laughs> บุคคลที่สามก็มาแล้วครับนี่โอ
ใคร
บ่แล้วดอก
้
ใครบุคคลที่สาม
เอาลุงพันธุ์ไง
ลุงพันธุ์เหรอลุงพันธุ์ตอนนี้ไปรักษาตัว
หาเว้าคือไหล
ฮะ อะไรนะ
ถ้าถ้าลุงพันธุ์บ่มานี่เพาะบ่ได้แม่นบ่ต้นไม้นี่
ก่อกวนการช่าง
เพราะอะไร
มันสิได้ง่าย
หึ
บ่ได้ว่าหยังดอก
ย้ายเฮ็ดหยังปั่นแล้วก็หว่านแล้วเป็นหยัง
เพราะว่าไม่เพราะว่าลุงบอกว่ารอลุงพันธุ์ลุงพันธุ์มีประสบการณ์ในการกล้าไม้กล้า
อื
อืม
ต้นไม้ต้นอะไร
ม
แล้วจะทำที่ทำอะไรนะทำโดมเออทำ
อ๋อ
โดมแล้วก็ทำแบบอย่างดี
ไอ้ยะ
อ่า
ยาก็ได้ที่นั่งเฝ้าใหม่เลยนี่
ค่ะ อ่า
ไปอยู่โดมผักเลยเนาะ
ไม่รู้ว่าจะวางตรงไหน
แต่มันนอนวันบ่ได้เด้ออยู่หั้นน่ะ
นะ
มันนอนวันบ่ได้อย่างเดียว
นอนเวียนบ่ได้แล้ว
อืม
นอนเวียนบ่ได้แล้ว แต่มีอยู่ที่นอนเวียนก็เยอะแยะ ร้านสมพรปาก โดมบายสี ที่ออฟฟิศใหม่
แม่น
ที่บ้านแม่อ้วนโอ้ยบ่แพ้สิไปลักนอน
ข้อยว่าจะไปบ้านแม่อ้วนเจ้าน่ะมีแอร์พร้อม
<laughs> อ่าบ้านแม่อ้วนมีแอร์ด้วยแต่ไม่เปิดกลัวเปลืองไฟ นั่งเล่นเฉยๆก็เย็นสบายแล้ว อันนี้รอลุงช่างบ่
บ่แหล้ว
ไม่รอย่าไป
ผมก็ท่าครบแปดนาทีคือกันล่ะผมก็ได้ ผมก็บ่ได้ท่าหยัง
รอให้แปดนาที
เออ
ป้ายืนท่ากัน
นั่นแล้ว
ท่าเจ้านี่แหล้วเจ้ามากวนข้อยเนาะ
ก็ ให้รู้ว่าไม่มีอะไรแล้วนะ
ขนาดใช้
ไม่มีอะไรนะ
ยืนท่ากันซื่อๆนี่นะ
เออ
ขนาดใช้ปานนี้ยังบ่ไปอยู่
ว่ามันขึ้นไม่ได้เจ็บเขาอย่างว่าเขาไม่ให้ปีนที่สูง
ก็อย่าเอาเข่าขึ้น
เอาตีนขึ้นเลยมันมันขึ้นมาหัวเขา
โอ้ย
ไปขึ้นไปไปสิถือกล้องให้
บัด บัดยามลำมันคือดองแดกดองแดกดองแดกอยู่ซั่นน่ะ
อันนึงมันงานคืองานถนัด
โอ้ย
งานถนัดอันนั้นนะอันนี้นะมันงานบอถนัด
เอาวันนี้จะไปหาหมอจะได้ไปปะเนี่ยย่า
ยังยังไม่ได้ไปเลยยังไม่ได้ถามเสืออยู่ว่าจะพาไปตอนไหน
อืม
อาศัยรถเขาไป
เวลาทำงานนี่ไปหาหมอเลยบอกปวด
แม่น
อ่า
เข่าพอเวลาลำนี่ไม่ไปไหนเลย
งาน
อ่าแต่ตอนช่วงเย็นเนี่ยไม่ไปไหน
ไล่ ตั้งแต่เช้ามาฮอดประมาณสัก
ช่วงเย็นเนี่ยไม่ไปไหน
ห้าโมงครึ่งเงี้ย
แหม
อ่าห้าโมงครึ่งเนี่ยช่วง
จะจะปวดเข่าจะปวดเข่า
ช่วงห้าโมงครึ่งนี่
ถ้าห้าโมงครึ่งไปแล้วอ่ะ
ไม่เลยเหรอ
อืม
จะไม่ปวดเลยตอนนั้นอ่ะ
เป็นเวลาเขา
เป็นเวลา
จะไม่ปวดเลยรู้มันมันรู้เวลา
<laughs>
เป็นเวลาเป็นเวลาใช่ใช่เป็นเวลา
โอ้ เจ็บปวดเป็นเวลา
มันจะปวดเป็นเวลา
แมนอ่ะทำต่อไปก่อกวนกันช่าง
โอ้
เฮ้
ใครก่อกวนกันแน่เนี่ยวะ
ย ไผก่อกวนการสร้างได้นี่
<laughs> มาก็
เก็บของ
ฮะเก็บของแล้ว
เก็บแล้ว
เก็บแล้ว อุ้ย
ใส่ไปเปิดตู้เชื่อมให้บ่ไป
ไปยังอีก ไปยังอีกบัดนี้
ฮะ
ไปอะไรอีก
อุ้ยก็
งานใหม่เข้ามาแล้ว
มันเป็นภารกิจหลัก
เหรอ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
โอ้
ใส่แค่นี้ก็บ่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูในคลิปมืดเอา
ดูในคลิปดีกว่า
ใช่ใช่
กลัวย่าไปถ่ายด้วย
เว้ย
บ้านไม่อ้วนแม่นบ่
บ่ล่ะ
ทำเสร็จหรือยังบ้านไม่อ้วนทุกอย่างเรียบร้อย
ยัง
ไม่บอก
แล้วใช่ไหม
ยัง ยังไม่เสร็จ
เพราะว่าจะไปทำงานทำความสะอาดแล้ววันนี้
ไปเฮ็ดแหม ผมบ่ได้ว่าหยังเดะล่ะ
บ่ได้ว่าบ่
ซุมเจ้าทำความสะอาดข้อยก็เฮ็ดรก
ทำความสะอาดแล้ว เข้าไปแล้วเห็นแต่ห้อยตีน
ซุมเจ้ามีหน้าที่ทำความสะอาด
ก่อกวนการช่าง เห็นแต่ถุงเห็นแต่
แต่ว่าผมน่ะมี มีหน้าที่ทำความสกปรก
รอย อืม แต่วันนี้มีภารกิจใหม่แล้ว
ห้ามจม
เครื่องไม้เครื่องมือแล้ว
ไม่ไม่ถ้าเกิดใครที่ใครที่ว่างไม่มีคลิปถ่ายนะพากันมาข้างบนนี้อ่ะ
ขึ้นไปทำไม
ข้างบนข้างบนนี้มีมีอะไรถ่าย
มีอีหนูด้วยบ่
ไม่ไม่มีหนู
ไม่มีแล้วเหรอ
ถ่ายเก็บของเก็บอะไรด้านบนนี้
เฮ้ยอย่าเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บ
ฮะ
หาของไม่เจอถ้าเก็บแล้วหาไม่เจอ
เอ้า
หาไม่เจอ
เก็บแล้วหาไม่เจออีกโอ้
ไว้อย่างนั้นแหละ เอาไว้อย่างนั้นอ่ะ เอาไว้อย่างนั้นอ่ะหาง่าย
ไม่มีอะไรยัดเข้าถุงดำหมดเลยใครอยากได้ค้นหา
เออนั่นแหละเหมือนเหมือนกัน
มันหาไม่เจอ
เหมือนช่างดำอะอย่างนั้นเลย
มันหายาก
อ่าใช่เก็บเข้าถุงดำหมดเลย
บ่สร้างดำแล้ว นี่ล่ะ คนเก็บใส่ถุงดำอ่ะนี่ นี่ละนี่ละเสื้อเหลืองๆนี่น่ะ
ต้องแยกส่วนดีแยกส่วน
วันนั้นป้าบอก
มีเบิดอยู่ข้างในนั่นน่ะ
ป้าบอกว่าให้เข้าไปทำความสะอาด ค่อยก็เก็บอันนี้ก็กลัวว่าอย่าทิ้งนะ อันนี้ก็อย่าทิ้งนะเออค่อยก็
อืม
แล้วก็ถามหาอยู่ตามหาตลับเมตรตลับค้อน
ยัดยัดเข้าถุงดำ ยัดเข้าถุงดำก็ ก็เอาไว้ในแจนั่นแหละเอาอยากได้ก็ค้นหาเขาบอกว่าถุงขยะก็เขาก็เลยมองข้ามไปมองข้ามมา <laughs> ที่ไหนได้อยู่นั่นเบิร์ด
นั่นแหละลองลองเก็บอีกวันหนึ่งย่าลองพาพาเขามาเก็บเด้อ
ผู้อัน
จะเก็บจะเก็บมันหาของยาก
เดี๋ยวค่อยไปกับป้าแตน
ถ้าจุมเจ้าเก็บแล้วข้อยหาของบ่เจอตั่ว
อืม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ
อ่าแปดนาทีแล้วบ่
ครับผม
ครับผม
อุ้ยแปดแล้วหนูเป็นสิบห้าแล้วเรา